สวัสดีครับ จากโปรมิซูบายครุนบีครับผม วันนี้พาทุกคนมาดูตัว แอคทราจตัวท็อปนะครับผม นานๆทีจะมานะครับ เป็นสีฟ้าครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นสีฟ้านะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับผม ผมจะบอกว่าตัวนี้สั่งยากมากๆครับ นานๆจะมาทีครับ ก็ไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับผม ด้านหน้าตัวนี้นะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็กระจังจะเป็นสีแดงฮะ เป็นตัวท็อปนะครับ จะได้ล้อแม็กจากโรงงานมาเลยนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ล้างรถนะครับ อาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะครับ ผมพอดีมาลงแล้วทำคลิปเลยนะฮะ ส่วนตัวแล้วนะครับผม ผมว่าตัวนี้สวยนะครับผม ลูกค้าที่ชื่นชอบที่เป็นรถสีเข้มๆนะครับ ก็สามารถดูเป็นตัวนี้ได้เป็นทางเลือกครับ ผมจะบอกว่าตัวจริงสีสวยมากครับผมยิ่งได้ล้างใหม่ๆนะครับ สีตัวนี้จะเด่นมากๆครับ ตัวท็อปนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างนะครับ เปิดเข้าไปแล้วนะครับ ผมด้านในก็จะเป็นแบบของตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยก็เป็นหนังแท้นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นหนังแท้ครับผม พิเศษตัวตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ จากโรงงานครับ วิทยุตัวนี้นะครับ สามารถต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ สามารถชาร์จแบตได้หนึ่งรูครับเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ ผมจะมี สาม จุดนะครับ ไฟซ้ายขวาแล้วก็ด้านตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไฟแสงสว่างจาก แอล อี ดี นะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ลูกค้าต้องติดเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังให้เรียบร้อยครับ
You want me?
แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมยังเป็นเสาอากาศอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ครีบฉลามครับ ดูมิติด้านหลังแล้วก็น่าจะสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบสีฟ้านะครับ ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะฮะ เลือกเป็นตัวนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างครับ ด้านในเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นพุชสตาร์ทนะครับ ผมเป็นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจเป็นระบบป้องกันภัยโจรกรรมนะครับ ตัวท็อปตัวนี้มีตัวล็อกความเร็วจากโรงงานมาให้นะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ
I can tell you want me.
เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าปัดกันบ้างครับ หน้าปัดก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นลายคาร์บอนนะครับ สวยมากๆครับ
Me.
ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบปรับออโต้นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ
You want me. I can show you how.
ส่วนความปลอดภัยนะครับผมตัวนี้มีตัวตัดกำลังเครื่องยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเตือนกันชนด้วยนะครับ ส่วนความปลอดภัยก็มี เอ บี เอส และ Airbag คู่หน้าให้เรียบร้อยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว แอททราจตัวท็อปนะครับผมลูกค้าสนใจสอบถามโปรโมชั่น ผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามได้เลยครับ ทุกคนคิดว่ารุ่นนี้สวยไหมครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม